เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน ฟังก์ชันงานของทองคำนะเท่ากับ ห้าจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ จงหาความถี่ขีดเริ่มของแสงที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนจากทองคำนะแสงที่ตามองเห็นจะทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนจากทองคำได้หรือไม่นะสองคำถามคำถามแรกให้หาความถี่ขีดเริ่มก่อนคำถามที่สองก็ถามว่าแสงที่อยู่ในช่วงความ ช่วงแหละช่วงที่ตามองเห็นเนี่ยมันจะทำให้เกิด ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกบนทองคำหรือไม่นะหรือทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนจากทองคำหรือไม่อะนะ นะครับ ก็ คือยังไงก็คืออย่างนี้ถ้าเรามีทองคำสักแท่งหนึ่ง นะเออทองคำสักแท่งหนึ่ง เออ เราฉายแสงลงมาความถี่ค่าหนึ่งนะลงบนทองคำเนี่ยมันจะทำให้อืม อ่าอิเล็กตรอนของทองคำเนี่ยหลุดออกมาได้ครับอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเขาจะเรียกโฟโตอิเล็กตรอน นะครับทีเนี้ย ประเด็นก็คือว่ามันจะมีต้องมีความถี่เริ่มแรกค่าหนึ่งนะต้องมีความถี่ที่มากระดับหนึ่งอะนะ ความถี่ที่มากพอที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดได้ เป็นค่าที่มากพอ อะไรล่ะเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะเอออาจจะมีค่าสูงกว่านี้ก็ได้แต่ค่าเริ่มต้นค่าอย่างน้อยสุดอะเออเอาง่ายๆค่าอย่างน้อยสุดที่จะทำให้อิเล็กตรอนของทองคำหลุดออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าความถี่ขีดเริ่ม นะเออ ทีเนี้ยเราหาความถี่ขีดเริ่มได้ไงครับก็เราก็ย้อนไปที่สมการที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก อี เค max นะเท่ากับ เอช เอฟ ลบ ดับเบิลยู นะเออ ความถี่ขีดเริ่มเนี่ยหมายความว่า มันเป็นความถี่ ที่ทำให้อิเล็กตรอนเริ่มหลุดอิเล็กตรอนเริ่มหลุดก็แสดงว่า มันมันหลุดออกมาแต่ว่ามันยังไม่เคลื่อนที่อ่ะเออแค่หลุดออกมานะก็แสดงว่าพลังงานจลน์ของมันต้องเป็นศูนย์นะความเร็วยังคงเป็นศูนย์อยู่ยังไม่เริ่มเคลื่อนที่แต่หลุดแล้วนะงั้น ค่าความถี่ต่ำสุดที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาเนี่ยมันต้องเป็นความถี่ที่ทำให้พลังงานจลน์เนี่ยเป็นศูนย์นะเออเราก็เซตให้พลังงานจลน์เป็นศูนย์ นะแล้วก็ความถี่ค่านั้นเนี่ยเรามักจะใช้สัญลักษณ์ เอฟ ศูนย์ นะลบ W เออ แล้วก็หา เอฟ ศูนย์ ตัวนี้ออกมานะ ก็ ย้าย W มา ฝั่งนี้นะมาบวกกับศูนย์ก็จะได้ W เท่ากับ H เอฟ ศูนย์ เออ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือหาความถี่เริ่มต้นก็คือหา เอฟ ศูนย์ ตัวนี้ครับ นะ หาไงครับก็แทนค่าครับเออ ก็แทนค่า W ค่า work function ออกมาก่อน ห้าจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ก็เปลี่ยนหน่วยนิดนึงเป็น หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า จูลนะ งั้น W ก็เป็น ห้าจุดสาม นะคูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า นะเท่ากับ H H เนี่ยคือ หกจุด หกสองหก คูณ สิบกำลังลบสามสิบสี่นะแล้วก็ เอฟ ศูนย์ หา เอฟ ศูนย์ ออกมาครับก็ย้ายข้าง ย้าย หกจุด หกสองหก คูณ สิบกำลังลบสามสิบสี่ มาหารก็จะได้ เอฟ ศูนย์ นะสุดท้ายเราจะได้ เอฟ ศูนย์ เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น หนึ่งจุดสาม คูณ สิบกำลังสิบห้า คูณ สิบกำลังสิบห้า เฮิรตซ์ก็หมายความว่า ความ แสงที่จะทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนบนทองคำได้เนี่ยต้องมีความถี่อย่างน้อยสุดเลยนะ หนึ่งจุดสาม คูณ สิบกำลังสิบห้า เฮิรตซ์นะความถี่น้อยกว่านั้นไม่ได้ นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เนื่องจากว่าความถี่ที่ตามองเห็นนะครับ <coughs> ความถี่ นะแสง ที่ตามองเห็นเออนี่ต้องย้อนกลับไปบทคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิดนึง นะหรือบทเรื่องแสงอะไรพวกนี้นะครับ ความถี่ของแสงที่ตามองเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในช่วง ในช่วงละ สามจุดแปด คูณ สิบกำลังสิบสี่ ถึง เก้าจุดห้า คูณ สิบกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์อ่ะเออมันต้องอยู่ในช่วงเนี้ย นะครับ นะ เราก็จะพบว่าแสงที่ตามองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นพบว่า แสงที่ตามองเห็น มีความถี่ น้อยกว่า <coughs> ความถี่ขีดเริ่ม ของทองคำ ดังนั้น นะ จึงไม่ทำ ไม่ทำนะ ให้เกิด โฟโตอิเล็กตรอน นะครับ ไม่เกิดโฟโตอิเล็กตรอนบนทองคำ เพราะความถี่ไม่ถึงนั่นเองก็ตอบได้ว่า นะ ความถี่ขีดเริ่มของ ตอบความถี่ขีดเริ่มเป็น หนึ่งจุดสาม คูณ สิบกำลังสิบห้า นะ เฮิร์ตซ์นั่นเอง แล้วก็ตอบว่าโดยที่แสงที่ตามองเห็นไม่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนบนทองคำอืมเอองั้นไม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอาทองคำไปตากแดดนะแล้วจะเกิดโฟโตอิเล็กตรอนอ่าขึ้นมา แต่ก็เป็นไปได้นะในแสงแดดอาจจะมีอ่าคลื่นสักตัวหนึ่งอาจจะมีสักช่วงหนึ่งนะเออมีรังสีอะไรสักอย่างหนึ่งที่หลุดรอดเข้ามานะที่มีความถี่มากกว่าความถี่ขีดเริ่มแล้วทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนได้ก็ไม่แน่นะครับโอเคนะก็จบนะแต่โดยทั่วไปแสงที่ตามองเห็นเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดนะเออก็จบตรงนี้